สวัสดีจ้า ยายหนูมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายหนูมาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้านี่เห็ดผึ้งขมยูคานะคะ ตามมาเบิ่งพี่น้องว่าสิเห็นเห็ดบ่นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ยายเดินเข้ามายายเกือบเหยียบค่ะพี่น้องจ้านี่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 ค่ะเห็ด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 เจอแล้วค่ะ นี่คือเห็ดค่ะเห็ด นี่นี่นี่ ดอกงามๆมาจ้า ดอกงามอีหลิ มาหาหาพี่น้องหา หาเห็ดหาเห็ดเดี๋ยวยายบ้านได้เก็บนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังเก็บค่ะพี่น้อง นี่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 ดอกนึงอยู่นี่ค่ะ นี่ดอกนึงอยู่นี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ โอ้งาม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 จ้างามงามงาม โอ้ยงามงามพี่น้องงามงามงามโอ้ยงามค่ะงามเนี่ยพุ่นนะ มาจ้ามามาหาเห็ดหาเห็ดกันจ้าหาเห็ดหาเห็ดจ้า โอ้ยงามงามย่างไปพี่น้องเดี๋ยวยายสิเก็บค่ะพี่น้องโอ้ย กล่องล้นกล่องล้น เดี๋ยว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  ขอเก็บก่อนจ้ะมื้อนี้สิตัดขาพร้อมด้วยจ้ะมื้อนี้ เก็บเก็บจ้ะเก็บเห็ดเก็บเห็ด นี่นี่เก็บเห็ดจ้ะโอ้งามงามงาม เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ด กองไว้กองไว้พี่น้อง นี่ กองไว้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาอีกก่อนค่ะอีกแล้วค่ะเจออีกแล้ว ดอกน้อยดอกน้อยงาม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 พี่น้องงามงาม โอ้ยมันนี่เห็ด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 ออกงามค่ะเอาเอาหญ้าออกกันนะคะนิดนึง โอ้งามงามงาม เก็บค่ะพี่น้องจ้ะเก็บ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  เก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ด นี่ดอกนึงดอกนึงดอกนึง ดอกนึงอยู่นี่จ้ะ เก็บเห็ดจ้ะเก็บเห็ดงามงาม ถุงมือใหญ่กับงามด้วยค่ะ ย่างอีกย่างอีกพี่น้องจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆกองไว้ก่อนค่ะ เมื่อกี้นี่ย่ายย่างผ่านมา หาอีกหาอีกค่ะพี่น้อง นี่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  โอ้ยดอกนี่ดอกนี่งามงาม ดอกนี่งามค่ะงามค่ะงามงามงามพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยงามงามพี่น้องจ้าดอกงามงามค่ะ โอ้ยนี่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  นี่เห็ดมันกำลังออกค่ะ นี่เห็ดกำลังออกค่ะ เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ดดอกน้อยๆนี่โปะไว้ก่อนโปะไว้โปะไว้ เก็บเอาดอกง่ายๆก่อนจ้ะ นี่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 ดอกนึง นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง นี่ นี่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 ดอกนึง โอ้เก็บเก็บเก็บค่ะพี่น้องจ้ะเก็บเห็ดเก็บเห็ด โอ้ ได้ได้ได้ดอกงามงามค่ะงามงาม ตามมาตามมาพี่น้องมาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีก มัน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 ค่ะ มันคือเก่ามันคือเก่าค่ะโอ้ยคุณนะ เห็ดแต่ดอกงามๆค่ะอีกแล้วเจออีกแล้วดอกนึงพี่น้องนี่นี่นี่ นี่เจออีกแล้ว ปาดขามันก่อนเด้อโอ้ยคุณนะเห็ดเห็ดงามงามค่ะ เจอแล้วเจอแล้วย่างพาอีกค่ะอีกค่ะ จะเจออีกแล้ว นี่นี่นี่ นี่พงหญ้านี่จ้ะ นี่นี่ พงหญ้า หาต่อหาต่อพี่น้อง หาต่อไปอีกค่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่อีกแล้วค่ะเจออีกแล้วเห็ดงามๆค่ะพี่น้องโอ้ ค่อยเปิดค่อยเปิดโอ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่งามงาม อู้อู้อุ้ยมีสี่ดอกค่ะ โอ้ยงามงามค่ะค่ะ สี่ดอกสี่ดอกงามงามงาม อืม นี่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  ดอกงามงาม ปิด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 ไว้ปิดไว้ปิดไว้ นี่นี่นี่มีอีกบ่มีอีกบ่ หาพี่น้องหา แล้วเจออีกแล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดยูคาค่ะงามงาม นี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง ยับมายับมาพี่น้องยับมา นี่ดอกนึง นี่ดอกจ้า นี่ งาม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  หาอีกหาอีกค่ะค่ะเจออีกแล้ว โอ้ยมันมันพี่น้องมันมัน เก็บเห็ดมานี่ มันมันเป็นยม สามดอกเลยค่ะ ดูนะ งาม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  เจอเห็ดมันมันกันจ้ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วค่ะงาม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  ดอกนี่ไงไก่บ่เคลียร์แล้ว ไก่บ่เคลียร์มันละดอกงามโอ้ยดอกงามงามจ้ะพี่น้องจ้ะนะ ดอกงามงาม ไก่บ่เคลียร์ตามมาตามมาค่ะหาไปอีกอีกแล้วค่ะเจออีกแล้ว โอ้ยดอกงามงามพี่น้องเอ้ยเหยียบพร้อม มีผู้ใดน้องมาเหยียบแล้วเนาะ <laughs> ย่างมาบ่เห็นแม่เมื่อกี้นี่ โอ้ยดอกงามดอกงามพี่น้องดอกงาม โอ้ยเจอเจอเจอดอกงามค่ะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะโอ้ใส่ไม้กันนี่ โอ้ย เห็ดงามค่ะค่ะพี่น้องจ้า นี่ดอกนึงกันนี่ นี่ งาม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  โอ้นี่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  นี่ก็มีอีกอยู่นี่ อืม อืม โอ้ยงามงามพี่น้องงาม โอ้ย งามหลายงามหลาย งามสดงามพู งามงามจ้างามเก็บเห็ดงามงามจ้ะ เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วดอกงามงามค่ะ ดอกงามดอกงาม เจออีกแล้วค่ะ พูนะพูนะ พี่น้องเจออีกแล้ว โอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเก็บเห็ดเก็บเห็ด ว่าไปใส่ละมือนี่ย่างอยู่นี่แหละค่ะนี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง โอ้เห็ดเห็ดเห็ดจ้ะเห็ด โอ้ยงามหลายงามหลายจ้ะ พูนะเจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วนี่ เงานี่เงานี่ อืมเก็บไปแต่ดอกมันไง โอ้ยงามงามงาม งามหลายงามหลาย ปิดไว้ปิดไว้ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่นะ โอ้ยดอกงามค่ะ มีกี่ดอกคะนี่โอ้ โหงามค่ะงามค่ะ โอ้โหโอ้โหบักแตงโมแล้วมันนี่คือคือเห็ดงามค่ะ โอ้โห งามคักงามคักงามคักพุ่นนะ โอ้ย งามพี่น้องงาม งามงามคอยเก็บคอยเก็บ คอยเก็บคอยเก็บคอยเก็บบู๊ยงาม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  อืมงามโพดงามโพด เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ จักดอกละคะนี่ โอ้ยงาม พุ่นนะ งามคักพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดแล้วค่ะเจออีกแล้วมีจักดอกหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกดอกค่ะพี่น้องเจออีกแล้วค่ะ เห็ดยูคากลุ่มนี้ มี หกดอกค่ะ มาอีกมาอีกมาอีกมุมหนึ่งมาอีกมุมหนึ่งพี่น้องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยมันนี่เก็บเห็ดเพลินเลยจ้ะเห็ดเพลินเลย นี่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 มองนี่ นี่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  นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้เห็ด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 ยูคาเห็ดยูคาออกค่ะ นี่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  มาบังอีกมาบังอีกพี่น้องอยู่นี่อยู่นี่ก็มีนี่นี่นี่ก็มี โอ้ยนี่นี่นี่เห็ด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 โอ้ยเมื่อกี้ยายเกือบเหยียบโอ้ยตาย ยายเหยียบมันหัก นี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง อืม นี่ดอกนึงโอ้ งามครับ งามงามพี่น้องงาม พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะยายได้ สิเต็มกระตาเลยเด้อจ้า พุ่นเก็บเห็ดอยู่ข้ามานี่มานมานคักพี่น้องเอ้ย มานคักมานแน่เดี๋ยวหาต่อไปค่ะ